ชีวิตไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรัก ถ้าพูดถึงฉายาซามูไรพ่อลูกอ่อน คงจะเป็นใครไม่ได้นอกจากหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ คุณพ่อของน้องวีจิ ที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว และทำงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิม กลับบ้านก็ดูแลลูกสาวและคุณแม่ เรียกได้ว่างานรัดตัวขนาดไหน ก็ยังทำหน้าที่ภายในบ้านแบบไม่ขาดตกบกพร่องเลยทีเดียว ซึ่งหนุ่มศรรามก็โสดมาสักพักใหญ่ หลายคนก็อยากรู้เรื่องหัวใจของเขาแล้ว จนกระทั่งล่าสุด หนุ่มศรรามได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ ผ่านรายการแฉบอกว่า ถามว่าปิดประตูเรื่องความรักเลยไหม ก็ไม่ได้ปิด เพียงแต่ว่าเรื่องความรักมาประมวลผลดูแล้ว ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ตั้งแต่วัยรุ่นเลย สำหรับหนุ่มศรรามเองตอนนี้ก็ยังไม่อยากมีความรัก เพราะที่ผ่านมาเจอแต่เรื่องเสียใจนั่นเองจ้า